ภาษาเหนือวันละอ่ะวันนี้เสนอคำว่าใครอีกโาวยังไงแงวแงวแงวแ้องวแล้วเป็นคำเสนอคำว่าเอ่อพี่แต่ว่าพี่เออเนาะ พี so ่แต่ว่าพี่อะไรอีกเฮ้ยเคยเคยลงอยู euh ่เหนือโดเราเป็นพี่น้องกันใช่เราเป็นพี่น้องกันเอาเป็นพี่น้องกันโชครักดังแสนพี่น้อง มันสอสไอ้บ้าไปสะแล้วขันขันซี่เนาะมันจะจีบไม่วมากเด็ดตกตบเบี้ยงตกเบี้ยงไอ่ยงเ โอ้เนาะนิ่งเลยหรอกจะหลุดูไม่ได้สว่ามรอกไม่ถาว่าไอ้ไม่ค่าะเร่องะไรภานั้นออกมาได้ะค่เาว่าเนท่าเาม่ใชหำหน้าตาอ่ะเรียกว่าหน้าตาดีกว่าเคิดท่าเขาท่าบางทีเราคิดว่าแปลว่าถ้าแต่หมย้เวราไม่ได้คิดท่าเลยเลยแตมันตุงต้นเาะเนาะลแล้วลย